NutTWIT fucking shit เธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่ เปรียบเธอเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวิมานของเจ้าชาย ต่อให้รักเธอเท่าไร เธอก็คงไม่หันมอง เธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่ เปรียบเธอเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวิมานของเจ้าชาย ต่อให้รักเธอเท่าไร เธอก็คงไม่หันมอง ก็แค่อยากมองแต่อ้ายเป็นบ่าวเหนืออ้ายบ่หล่อบ่ล้ำบ่เหลือแต่ว่าอ้ายฮักเจ้าทั้งใจ ถ้าหากว่าเจ้าจะร้องหรืออยากจะแอวที่ได้กระซิบมาบอกกับอ้ายก็ได้ เดี๋ยวจะพาไปนั่งจองก็บ่ได้รวยหรอก ธรรมดาที่เคยบอก รู้เป็นไปบ่ได้เพราะเคยทำผิดกับเธอเมื่อครั้งก่อน ไม่มีพลังจะ move on นั่งคิดแต่เรื่องเมื่อครั้งก่อน รู้เป็นไปบ่ได้แต่อยากให้เธอได้เข้ามาฟังก่อน เธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่ เปรียบเธอเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวิมานของเจ้าชาย ต่อให้รักเธอเท่าไร เธอก็คงไม่หันมอง เธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่ เปรียบเธอเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวิมานของเจ้าชาย ต่อให้รักเธอเท่าไร เธอก็คงไม่หันมอง
เอ ยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอยากเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาฮักกับปีดแบงพี่ยอมให้เธอได้สมดังพิรมหมายแม้เจ็บเพียงไหนก็ทนไหวเป็นแค่คนธรรมดาแค่เธอยังมาพันนานามีแค่เขามารักที่พอผสมผสานความรักยังมีขมยังมีหวานก็อย่างเช่นโลกนี้ถ้ามีเธอต้องมีฉันอยู่ด้วยกันไม่ว่าจริงหรือว่าฝันอืมแค่ขอโอกาสเพียงขอให้ฉันได้พิสูจน์ก็ได้แต่คิดและคิดอยู่ไม่ว่าผิดหรือว่าถูกแล้วถ้าคิสแล้วก็จูบอ่า
แล้วถ้าคิสแล้วก็
เธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่ เปรียบเธอเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวิมานของเจ้าชาย ต่อให้รักเธอเท่าไร เธอก็คงไม่หันมอง
เธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่เปรียบเธอเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวิมานของเจ้าชายต่อให้รักเธอเท่าไรเธอก็คงไม่หันมองโอ้โอ้
บ่ฮักกันละกะ <laughs> อีแตะ ปอยัง